วันนี้นะคะเราก็จะมา
อ่ะ
เอ่อพาทัวร์ บ้านพักนะคะชะอำ
Horse Pool Villa ค่ะ
ฮอสพูวิลล่าค่ะ
อ่า ไปค่ะ ไปกับไกด์สาวสวยของเรานะคะ มากันกี่คนนะคะ ที่พัก
มากัน เจ็ดคนค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้เจ็ดหรอ
เจ็ดค่ะแล้วก็
ทั้งหมดเก้าคนเดี๋ยวมาเพิ่มอีก
ทั้งหมดเก้าคนแล้วก็มีอีกสองคน
ใช่อ่ะเราเราควรเข้าประตูไหมคะเข้าประตูก่อนไหมคะ
แล้วตรงนี้
เข้าประตูบ้านก่อนนะคะ บ้านก่อนแล้วค่อยๆออกมานะคะ โอเค โอเคค่ะไป
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าบ้านค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ
ข้างในนะคะก็จะมีเป็น เก้าอี้โต๊ะนะคะ
โอเคเก้าอี้โต๊ะเขาเรียกห้องรับแขกค่ะ
แล้วก็มีทีวีค่ะ
มีทีวีด้วยนะคะ มีอินเทอร์เน็ตไหมคะสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่า
มีค่ะ
เด็กบ้านนี้ติดติดเน็ตนะคะอ่ะไปห้องใหญ่ก่อนไหมคะ ห้องใหญ่นี่ห้องใครคะเคาะก่อนค่ะเคาะก่อนค่ะ เดี๋ยวโป๊ะ อ่าไปค่ะ โอ้โห ใครคะเนี่ยอ๋ออันนี้ห้องใหญ่นะคะ
ห้องนี้ก็จะ ห้อง
อันนี้มีเจ๊เพียวนอนเล่นค่ะอันนี้ห้องคุณปีนะคะคุณปี
เดี๋ยวพี่เอาเอา
ไปนู้นมี
เอาพ่อนอน
ไปตรงนู้นมีห้องน้ำหรือเปล่าคะ มีห้องอะไรคะ ไปค่ะ
เพียวเดี๋ยวปีโทรมาเตือน
อ่ะ
มี
why
ตู้เสื้อผ้า
<laughs> โอเคค่ะ ไป ต่อค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำ
ค่ะ ห้องน้ำ
นี่ก็จะเป็นอาบน้ำ
ห้องน้ำโอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอีกฝั่ง
อือฮึ โอเคค่ะ อ่ะ ดึงค่ะ ดึง ดึงค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ต่อค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ
ห้องครัวค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้
อ๋อ มีห้องน้ำด้วย โอ้โห เจ๋งไปเลย นั่นเหรอคะห้องน้ำ
ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ว้าย <laughs> มีตู้เย็น
มีตู้เย็น
ไม่ต้องเปิดค่ะ เปิดประตูห้องต่อไปนะคะ อันนี้ห้องใครคะ ห้องใครนอน
ห้อง
อันนี้เดี๋ยวมาม่ากับป๊าป๊าจะมานอนใช่ไหมคะใช่
ค่ะ มีเตียงสองเตียง
อ่ะ โอเค
และมีที่
อ่ะ
วางของ
อ่ะค่ะ ไป
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของหนูเอง
ค่ะ ห้องนอนของเด็กๆนะคะ โอ้โห
เป็นเตียง
โอ้โห โอ้โห
เป็นเตียงสองชั้นนะคะมีสองอัน
เท้า เด็กๆนอนห้องนี้กัน โอเค มีอะไรอีกคะ
แล้ว ข้างนอกนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ ว้าว ใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าเป็นส่ระของเรา
ใช
โอเค อืม เล่นทั้งวันทั้งคืนแน่นอน แต่ว่าเขาห้ามเสียงดัง แต่ว่าห้องบ้านเราติดริมเลยเนาะ
ค่ะ
บ้านบ้านเราไม่มีใครอยู่ใกล้เราก็เล่นน้ำได้
เสียงดัง
เสียงดังได้ใช่ไหมคะอ้าวมีอะไรคะน่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้
ไหนคะ อ๋อมีเก้าอี้ด้วยค่ะ
ให้นั่ง เล่นดูเด็กเล่น
อ๋อดูเด็กเล่นค่ะอันนี้มันมีเตาปิ้งด้วยนะคะรสค่ะชอบตรงนี้แหละถังน้ำแข็งนะคะ อันนั้นหลังบ้านมีมะพร้าวกินได้ไหมคะมะพร้าว
น่าจะได้
<laughs> โอเคค่ะแค่นั้นแหละจบรีวิว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ